สวัสดีสบายดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ อ่า เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ก็คือ แหลม โนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นปลายเป็นน้ำ ลำน้ำเปล่านะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นเรียกว่าจุดสะพานเทพสุดานะครับ สะพานเทพสุดา เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะ ก็จะมีแพอาหารมีร้านอาหารนะครับตรงนี้มีมากมายเยอะแยะนะครับพี่น้องก็ มาเที่ยวมาชมกันหลายนะครับนะ ทำรายได้ให้ แก่เทศบาล โนนมารี โนนบุรี เป็นอย่างดีนะครับเนาะตรงนี้เป็นด้านบนก็จะเป็นที่ จอดรถนะครับจอดรถมี ห้องน้ำไว้บริการมีร้านกาแฟร้านอาหารไว้บริการนะครับ นะครับเป็นที่สวยงามตรงนี้ก็จะเป็นถ้ามีน้ำขังก็น้ำจะเต็มตรงนี้หนานี่ก็น้ำมันลดนะครับ น้ำลดก็เลยลงมาเล่นได้นะครับผมลงมาเก็บภาพข้างล่างนี่นะครับ มันก็ดินก็ชุ่มๆอยู่นะครับตรงนี้ ดินมันเป็นจืดๆซุ่มๆอยู่นะครับแต่เราลงมานะครับนะ เก็บภาพมาฝากรอบๆนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวประมาณสี่สิบห้า สิบหกโมงแล้วครับเนาะ เก็บภาพมาฝากนะครับ ก็มีพี่น้องมาหาปลากันนะครับมาตกเบ็ดมาซิดเบ็ดนะครับมาใส่ด่างใส่มองกันเต็มรอบๆเลยนะครับนะ ก็จะมี แพนะแพ เป็นแพปลาแพอาหารนะครับ จากร้านค้าเพิ่นไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับซอแพกันเป็นชุดไปกันลอยไป ลอยไปบ่ขาดสายนะครับคนบ่ขาดสายนะครับมาเที่ยวมาเล่นกันนะครับนะคลายร้อนโดยเฉพาะนานาฮ้อนนี่นะครับนาฮ้อนโอ้เศรษฐกิจแถวนี้นี่ ดีมากๆเลยนะครับในบรรยากาศชมในที่สะพานเทพสุดาเห็นไหมครับ เป็นสะพานข้ามจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปยังจังหวัดอุดร นะครับจากฝั่งนี้เป็นอำเภอสหัสขันธ์ฝั่งพุ่นก็เป็นอำเภอท่าคันโท ก็เขาไปพุ่นนะครับไปทางท่าคันโทไปทาง อำเภอเอ่อ กุมภาวานะกุมภาวา เขาไปอุดรนะครับอุดรค่ายพุ่นนะครับเส้นลัดนะครับเนาะเส้นนี้ แต่ถ้าไม่สะดวกสบายขึ้นนะครับเนาะ ก็หลายๆท่านก็เคยมานะครับเคยมาเที่ยวมาชมมาเล่นกับชวนเชิญชวนนะครับเด้อมาเล่นมาเที่ยวนำกันนะครับ พักผ่อนนะครับทำงานไปน้ำก็เที่ยวพักผ่อนไปน้ำก็เชิญชวนนะครับพี่น้องมาเที่ยวต่าง มาเล่นมาต่างประเทศทั้งลาวเฮามาเที่ยวไทยกับมาเที่ยวบนนะครับเด้อ มาไหว้ธาตุก็ล่วงมาทั้งพี่น้ำครับ ล่วงไปทางขอนแก่นกับรัตนีก็ได้นะครับเนาะ อ่านะครับเอาเก็บเก็บแสงพระอาทิตย์ อ่าตกตกน้ำนะครับมาสวยงามมุมนี้นะครับเนาะ นี่เป็นแสงอาทิตย์นะครับตกน้ำก็มี แพนะครับแพอาหาร สาวแพกันมี การขับร้องรำทำเพลงกันบนแพนะครับ อาหารการกินก็โอ้ย สนุกสนานนะครับสำราญเบิกบานสำราญใจนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะอันนี้คือน้ำลำน้ำเปล่า ที่แหลมโนนบุรีเทศบาลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของภาคอีสานของเราที่มีเสียงชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งนะครับเชิญชวนนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เก็บภาพมาฝากพี่น้องเล็กๆน้อยๆไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะครับสวัสดีครับทุกคนครับสบายดีครับ